อันนี้จะเป็นตัวอย่างตั้งต้นของการที่เราเอานักออกแบบมาทำงานนะฮะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่ม3บริษัทคือ Cruise Corner 43 แล้วก็ True Light นะฮะอย่างอันเนี้ยเขาทำเกี่ยวกับพวกอะคูสติกที่อยู่ตามมีหน้าพวกอะไรเงี้ยฮะในการที่จะทำให้มันเกิดเสียงใหม่ๆนักออกแบบ
ทำสีใหม่ๆคือ
เป็นพวก sound barrier ที่
sound barrier คือผู้สิ่งกระเบื้องที่
แล้วก็อย่างอันนี้ครับในเวลาเดียวกันก็คือเป็นการที่จะพยายาม collab
ไม่ใช่ไม่ได้ยิน พยายามที่เพราะว่า ไปหาร้านเนี่ยเยี่ยมตา
หรืออันนี้เขาก็พยายามที่จะชวนตัว True Light นะฮะแล้วก็แบรนด์ที่จักสานเอามารวมกัน เพื่อสร้างให้มันกลายเป็นเหมือน โคมไฟใหม่ในการที่จะสร้างมูลค่า อันนี้ก็เป็นความท้าทายที่แบรนด์พวกนี้ไม่เคยทำงานร่วมกัน แต่จะมา collab บนแพลตฟอร์ม Bangkok Design Week เนี่ย
ไปด้านข้างให้หมดเลยค่ะ
เดี๋ยวจะไปถ่ายรูป ไม่เดี๋ยวจะไปยืนตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วขออนุญาตนิดเดียว ขยับขยับเลยขยับเลยไป
ได้มีโอกาสได้แสดงความสามารถไม่ใช่เฉพาะในประเทศแต่เป็น แล้วก็คราวนี้เป็น CAE ว่าจาก15 ย่าน ก็เลยว่า ลองไหมคะลองดู แล้วก็มีจังหวะได้นะคะ
ขออนุญาตมองตรงกลางนะครับ1 2 3ครับ ได้แล้วพี่โต เดี๋ยวผมไปให้ผมให้ น้องว่านานๆนะน้องหลายคน ได้แล้วขออนุญาตก้มหน่อยนะครับ ก้มหน่อยก้มหน่อยก้มหน่อยนะครับ
อนาคตด้วยที่จะมีการนำเสนอผ่านงานสร้างสรรค์ในแต่ละระดับค่ะ ก็จะเห็นว่าเรามีทั้งงานทดลองนะคะ รวมไปถึงแล้วผลงานที่มีความโดดเด่นแรงนะคะ กิจกรรมเพื่อสร้างสีสันแล้วก็ประสบการณ์ ไม่เฉพาะแค่คนไทยอย่างเดียว แต่จะเป็นการดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกเดินทางมาสัม
ฉันในนามของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ หรือ CA ขอกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรี ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลออกแบบกรุงเทพ 2567 หรือ Bangkok Design Week 2027 ในวันนี้ CA นับเป็นหน่วยงานภายใต้สำนักนายกรัฐมนตรี มีภารกิจในการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ และยกระดับเศรษฐกิจของประเทศ ให้มีกิจกรรมหลักที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่โปรแกรมที่จะช่วยแก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพชีวิต โปรแกรมที่ส่งเสริมการแสดงศักยภาพของนักเรียนนักศึกษา
ล้วนเกี่ยวข้องกับเมือง เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของผู้คน และอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งความคิดสร้างสรรค์โดยเฉพาะการออกแบบจำเป็นอย่างยิ่งต่อการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย สร้างเสน่ห์ที่ทำให้ต่างชาติหลงใหลและหันมาชื่นชมประเทศไทยของเราค่ะ กรุงเทพเป็นพื้นที่ของความหลากหลาย มีหลายเชื้อชาติ หลากวัฒนธรรม ในทุกย่านต่างมีประวัติศาสตร์ของตัวเองที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งสิ่งนี้เป็นเสน่ห์สำคัญของกรุงเทพ
เรียนท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ หลายท่านมากเลยนะวันนี้เป็นเกียรติมากเลย นะครับท่านรัฐมนตรีท่านผู้ว่า ผู้บริหารสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ คณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติหน่วยงานภาครัฐเอกชน และที่สำคัญที่สุดในงานก็คือแขกผู้มีเกียรติพี่น้องประชาชนทุกคนครับ ผมมีความยินดีที่ได้มาเปิดเทศกาล ออกงานออกแบบกรุงเทพ 2567 Bangkok Design Week 2024 ภายใต้แนวคิด Livable Space คนยิ่งทำเมืองยิ่งดีในวันนี้ ความยินดีของผมมาจากหลายประการ ประการแรกเราได้เห็น พลังสร้างสรรค์ของคนจากหลากหลายอุตสาหกรรมมากกว่า 1,000 คน ที่มาร่วมกันแสดงผลงานและที่สำคัญคือมาช่วยกันคิด ทดลองทำในหลากหลายกิจกรรม ที่มีเป้าหมายการพัฒนาสาธารณูปโภคและคุณภาพชีวิตของผู้คนในเมืองรวมแล้วกว่า 500 โปรแกรมในพื้นที่ต่างๆทั่วกรุงเทพ ประการที่ 2 เราจะได้เห็นกิจกรรมและผลงานสร้างสรรค์ที่กระจายอยู่ในกรุงเทพมากกว่า 15 ย่าน ทำให้คนรู้จักและเดินทางไปร่วมกิจกรรมและท่องเที่ยว ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและการลงทุนที่นำไปสู่การสร้างรายได้และการจ้างงานให้กับผู้ประกอบการและชุมชน ซึ่งการจัดเทศกาลงานออกแบบกรุงเทพทั้ง 6 ครั้งที่ผ่านมา มีผู้เข้าชมกว่า 2 ล้านคน สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้มหาศาลถึงกว่า 2,000 ล้านบาท นับว่าช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศได้อย่างมีนัยสำคัญ ประการที่ 3 เราได้เห็นการทำงานร่วมกันของภาคเอกชนและภาครัฐ เพื่อช่วยกันขับเคลื่อนให้เกิดการสร้างมูลค่าให้แก่สินค้าและการบริการ ด้วยการประยุกต์ใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่ช่วยต่อยอดสินทรัพย์ทางวัฒนธรรม อันจะเกิดอีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งเสริมศักยภาพด้านการแข่งขันของธุรกิจไทยในระดับสากล ประการสุดท้าย เราได้เห็นการสร้างสีสันและความเคลื่อนไหวใหม่ๆให้กับกรุงเทพที่นำเสนอความสำคัญของการออกแบบและงานสร้างสรรค์ ซึ่งจะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยว ซึ่งช่วยเชื่อมโยงวัฒนธรรมในแต่ละย่านนับเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทยในภาพรวมอีกด้วย ดังนั้นการจัดเทศกาลงานออกแบบกรุงเทพจึงเป็นหนึ่งในเทศกาลหลากหลายที่ทำให้เราได้เห็นภาพ และผลของการใช้เทศกาลเป็นกลไกในการส่งเสริมอุตสาหกรรม และผลักดันเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่ชัดเจนสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาและส่งเสริมอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของไทยให้เติบโตและขยายไปสู่ต่างประเทศได้ อันจะช่วยสนับสนุนกระบวนการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ทำให้ผู้บริโภคในตลาดโลกมีความสนใจและต้องการซื้อสินค้าและบริการสร้างสรรค์ของไทยให้มากยิ่งขึ้นด้วย ผมขอขอบคุณภาครัฐ ภาคเอกชน ชุมชนพื้นที่ นักสร้างสรรค์ สถาบันการศึกษา องค์กรระหว่างประเทศ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่มาผนึกกำลังร่วมกันทำเมืองของเราให้ดีขึ้น และหวังว่าความสำเร็จจากการจัดงานในครั้งนี้ จะเป็นพลังให้เกิดการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่จะเป็นประโยชน์ทั้งด้านเศรษฐกิจ และคุณภาพชีวิตให้กับประเทศไทยต่อไป ขอบคุณครับ
3 2 1 เชิญค่ะ และตอนนี้นะคะ เปิดงานท่านสัมผัสได้เลยค่ะท่านปรบมือได้นะคะเชิญเลยค่ะพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ สามารถที่จะ และถือว่าเป็นการเปิดงานนะคะกับ Bangkok Design Week 2024 ค่ะ และขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านอยู่ด้านบนเวทีก่อน ช็อตที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขยับชิดกันสักนิดนึง ทางด้านนี้ค่ะ ไหนเอ่ยช่างภาพกล้องไหนก่อน
ทางนิวยอร์กก็คือ MCX นะครับ Imperial Connection แล้วก็จะมีพวกกลุ่มที่เราทำขึ้นมาเองก็คือเป็นพวก local Thai material ต่างๆ เป็น BCG ต่างๆที่มีการทำงานร่วมกับทาง MIT ซึ่งอันนี้น่าสนใจตรงที่ว่าเขาทำเรื่องของ เดี๋ยวเรียนเชิญท่านนายกอาจจะดูนี้ก็ได้
ชีวิตประจำวันให้ประกอบ ตั้งแต่หลายสเกลอะครับ แต่ว่านี้ก็เหมือนเราดู เหมือนปกติเราจะใช้เครื่องมืออะไรในการเป็นเหมือนวิธี PC ใช่ไหมครับแต่ว่าเราก็พยายามใช้แบบดีไซน์มาออกแบบใหม่ให้ Product มันเป็น dual use ได้ในชีวิตประจำวันมากขึ้นนะครับ อย่างตัวอย่างก็แต่ว่าอันนี้จะเป็น Product เล็กๆอะครับเริ่มต้น มันจะมี
มันต่างจาก
So this they're bringing designers from Hong Kong ให้กลายเป็น showcase ต่างๆที่มันเกิดขึ้น โดยที่ อันนี้ก็จะได้ในเราค่อนข้างเยอะก็ตัวที่พยายามดึงรูปแบบที่เรียกมา
ใช่เพราะตอนนั้นเป็นเรื่องเป็นอะไรเยอะมาก
ทุกสาขาในประเทศเหมือนกัน
ตอนนี้เรามีสาขาที่เชียงใหม่ขอนแก่นค่ะ
ใช่วันนั้นไปที่เชียงใหม่
แล้วทั้ง8อำเภอค่ะที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของครามค่ะ ก็จะเป็นชุมชนทุกชุมชนเลยค่ะที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของครามแล้วเป็นศักยภาพ
เรื่องดีไซน์ใครเป็นคนมาช่วยตรงนี้ผมช่วยแบบดีไซน์เขาดีไซน์จากโลกคิดยังไง
คือทางไม่ค่ะคือทางเราเนี่ยเป็นผู้ประกอบการที่ต้องนำผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะ มาแปรรูปค่ะมาดีไซน์เองค่ะแล้วก็ต้องคุยค่ะ คือ
ใช่ค่ะ อืม มันใส่ดีไซน์เข้าไป
ใส่ดีไซน์เข้าไปได้
ดีไซน์มัน apply กับคนเมืองได้เยอะขึ้นนี่ก็จริงๆมันขายตรงไหนก็ apply กับคนตรงนั้นอย่างนี้เขาขายด้วยไหมคะ
ขายค่ะ